เฮ้ยนี่เกมอะไรวะเนี่ยเริ่มเลย โอ้โห เข้ามาแล้วโหดูจากหน้าตาแล้วน่าจะสนุกแน่ๆเลยโอ้โหเสียงเพลงดังมากงั้นกดเริ่มเลยอันนี้อะไรอ่ะลืมสอนนี่มันคืออะไร อัปเกรดกับปรับแต่งนี่ฉายอย่างนี้เคยลบตัวละครเหรองั้นเริ่มเลยแล้วกันไม่ต้องลบหรอก โอเคนะครับ โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเอาเพื่อนเอาเฮ้ยสวัสดีก่อนเราไปเพื่อนกันดีกว่าเรามาสวัสดีกันเอาเพื่อนฮัลโหลสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยโคตรเท่อุ้ยหมาป่าหมาป่ามาแล้วเพื่อนหมาป่ามาแล้วเอ้ยฉันไม่ฉันด้วยเอาไป เป็นที่อะไรกูเนี่ยอุ้ยลูกศรเชียโอเคครับเราไปทำ quest ดีกว่าฮะอันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ย มีหมูป่า กับอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊บกระโดดหลบเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห กด C เพื่อโอ้กด C เพื่อหลบอย่างนี้ได้ ฟันไปทีอุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกนี้ ว้ายเยอะเกิน สวยครับเพื่อนอุ้ยเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนช่วยผมอะ เพื่อนใจดีมากเมื่อกี้เพื่อนช่วยผมขอบคุณครับทุกคนครับผมจะบอกว่า เกมนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวละครนี้อย่างเดียวฮะมีจอมเวทมี คลาสหลายๆคลาสเลยนะครับนี่ตัวอะไรนะตามอยู่เนี่ย เป็นไงล่ะ คือพลังของฉัน อุ้ยไอ้สตรอเบอรี่เงิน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 ทั้งนั้น อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยมาคำรามมาคำรามมาคำรามเหรอมาคำรามเหรอ เอา หมดแล้วเหรอ อะไรอ่ะอุ้ยจบแล้ว โอ้เราต้องไปตีกับหุ่นไร้กานี่ปะ หรอใช่ปะไม่ใช่เราสู้ปะตัวเสร็จแล้วนี่เรียกร้องเสร็จแล้วอุ้ยได้รับมีดมา อะไรอะได้รับมีดมาด้วยว้ายหมูป่าใจเย็นครับเราคุยกันได้มันจบแล้ว <laughs> อย่าได้ตามผมเลยมันจบแล้วว้าย อุ้ยอะไรอะโอ้หาปาร์ตี้ก็มีด้วย อะไรเนี่ยของรางวัลอุ้ยมีการตอบของรางวัลด้วยก็คือ ในการโอ้มีชุดเกราะ นักล่าแม่มดว้าวเริ่มเลยคนเดียวนี่เลยครับ ตัวฝ่ายเดี่ยวไปเลยทุกคน นะครับอะไรอะ แคมบี้คูเซตโอ้มันคืออะไร อุ้ยนับเวลาเว้ยทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มีคาร์ดด้วยทุกคน ว้าวนี่คือสายคาร์ดนะครับผู้ชมฮะ ที่ผมบอกทุกคนว่ามันสามารถเลือกได้อุ้ยตอนนั้นผมจะเอานี่แหละครับนินจาดาบเงาเท่ดีโคตรเท่ข้างหน้าเลยมีตัวอุ้ยอะไรเราต้องไปช่วยคนนี้เหรอช่วยด้วยช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย เอาไม่ใช่คนละคนกันทำไม เฮ้ย อ่ะตายเลยตายเลยโอ้ยง่ายเกินโอ้ยมือใหม่สินะเราเป็นมือใหม่สินะมือใหม่สินะ มือใหม่สินะเก็บเงินเก็บเงินเงินต้องมาก่อน แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยหนูติดอยู่บนหอคอยเอาไม่ใช่ แหม เฮ้ยเพื่อนฉันไปช่วยแล้วเดี๋ยวดูก่อนเห็นมีของให้เก็บเปล่าว่าให้ช่วยกันก่อนเถอะ แหม รีบจังเลยนะเรา มาช่วยแล้วจ้า เออ เฮ้ยฉันเก็บเงินก่อนฉันเก็บเงินก่อนได้ไหมอะอุ้ยปูเอาตู้ของฉันไป คุณต้องช่วยฉันเอามันคืนมาเฮ้ยแล้วจะเฮ้ยทำไมล่ะเฮ้ยเอาเงินกูเฮ้ยอย่าเก็บเงินกู อะไรอะข้างหลังนี่คืออะไรอะมันคือ ผักป้อม <laughs> ไม่ใช่ ก็จะเป็นเกย์ก็ได้นะฮะ เขาหลอกให้เรามาช่วยแล้วเขาจะล่อเรานะฮะ เขาจะล่อตุ๋ยตูดเราชื่อตุยตูดเธอนะเฮ้ยเอาไม่ใช่ จะวิ่งไปหามันทำไมล่ะเฮ้ยโอ้โหวิ่งชิวเลย วิ่งอย่างกันแบบเหมือนปูไม่อยากตีมึง เฮ้ยบ้าไปแล้ว นี่คือพวกเขาอ๋อพวกเขาอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงวิ่งผ่านปูมาดูที่ปูไม่ตีมึงเนี่ยนะ ปูดินเนี่ย ป้าอย่าเพิ่งกูอย่าเพิ่งไปช่วยมันดีกว่าครับผมฟาร์มเงินก่อนนะเรื่องเงินต้องมาก่อน นี่แน่ แหมเกมน่าเล่นน่าสนุกต้องเกมนี้ที่เดียว นะฮะผมเพิ่งเล่นเองเอ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคือผักกะหล่ำปีเหรอเฮ้ยไม่ใช่ เอ้าแล้วคืออะไรอ่ะมันคือเปา บ้าไปแล้วดูโฆษณาเปาเยอะไปแล้วคนโอเค เฮ้ยอะไรเอ้า ไปพักผ่อนกันเถอะพักผ่อนเหรอ อะไรอ๋อจะเดินลงน้ำไปเลยไม่เห็นจะเดินลงน้ำเมื่อกี้เฮ้ยข้างหน้าเรามีปราดฉันกำลังช่วยเจ้าฉันนำทางให้เอง ฉันคือพลังแห่งเซรามูน แม่ เฮ้ยมีนกด้วย นกมาแวว อุ้ยตียากเหลือเกินอุ้ยเรากระโดดเหยียบนกได้ อุ้ยเราเป็นอุ้ยคนจีนไอ้เหี้ยกูคิดว่าแบบ กังฟูแพนด้า ตีนี่แน่นี่ โอ้ยกูเหนื่อยมือจริงๆแล้วเหนื่อยคอเหนื่อยปากด้วยเหนื่อยใจเหนื่อยชีวิตเหนื่อยทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายกล้ามเนื้อทรงผมหน้าตาแล้วก็หัวใจ เฮ้ย อะไรเนี่ยแค่นี้เหรอปั๊บครบยังครบไม่อย่าเลิกนะเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยต้นไม้ล้มเกิดอะไรขึ้นได้ไง มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ไงเอ้ยโอ้โหต้นไม้ล้มแล้วจะมีนกเกิดมาว้าวนี่มัน อะไรกันเนี่ยเทคนิคนี้มัน เฮ้ยเพื่อนอย่าเกะกะสิไรประโยชน์ เฮ้ยโอ๊ยโอ๊ยโอ้เกะกะเป็นนกไม่ตีด้วยประเด็น อุ้ยทองเงินต้องมาก่อนเงินต้องมาก่อน เฮ้ยเพื่อนมึงวิ่งมึงเอาวิ่งเฉยเลยวิ่งเฉยเลยตัวนี้กูจะวิ่งเลยชิบหาย ชิบหาย แม่จะพูดว่าเพื่อนมันวิ่งผ่านไปผ่านพวกสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้ยังไงโดยที่แบบ คือโดยที่แบบไม่โดนตีอ่ะ เวอร์จัด น่าจะมีพลังวิเศษ มันดูน่ากลัวกลัวมึงไอ้เหี้ยมึงวิ่งผ่านสัตว์ประหลาดได้ยังไงมึงเป็นจอมมารหรือเปล่าแฝงตัวมาแล้วจะหลอกใช้กูเปล่าเห็นกูเก่งๆคุณโหดหน้าตาเหล่าๆไม่ได้พาม แม่เฮ้ยที่นี่สวยดีอ่ะทุกคนอุ้ยอะไรอ่ะ กระหล่ำปีปล่อยพลังไฟ ว้ายสวัสดีน้องกระหล่ำปีน้องกระหล่ำปีฉันกำลังมาแล้วเปิดด้วยท่า skill E แล้วตามด้วยท่า R จริงไม่เรียกว่าท่า R หรอกเรียกตามชื่อเหมือนกันแหละอุ้ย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 ปั๊บ อุ้ยกด E Q อุ้ยปั๊บ ปุ๊บอุ้ยอุ้ยแม่งโหดแม่งโหด น้องกระหล่ำปีโหดเกินไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยปั๊บ ปล่อยด้วยท่า skill เอ้าเฮียเปิดผิดทาง <laughs> ตรงนี้เลยปุ่ม ไก่ตายแล้วไก่น้องกระหล่ำปีน้องกระหล่ำปีน้องกระหล่ำปีได้อะไร ตีน้องกระหล่ำปีเลยได้อะไรเอ่ย แม่ได้แต่เงินกับ โดนัท เอามาทำไม เฮ้ยอะไรอ่ะเลือก สมบัติกล่องม่วงกล่องทอง จะเลือกสมบัติไหนดีวะกล่องม่วงกล่องทองกล่องม่วงกล่องทองสำหรับผมเลือกครั้งแรกนะครับผมขอเลือกเป็นกล่อง ม่วงแล้วกันปึ๊บ เฮ้ยหีบสมบัติ อะไรได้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 อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ฆ่าตัวตาย ระดับ5เวล3อะไรที่ item ต่อต้าน ต่อต้านต่อต้านอะ ต่อต้านการเคาะลง 50% เลยเหรอ2สิทธิ2โบนัสโอกาส อาหารสัตว์เลี้ยงอุ้ย6อุ้ยโหดจังวะโหดจังอ่ะ ไม่เปิดด้วยโอ้นี่เปิดด้วยเกมเหรอคืออะไรไม่รู้อะทุกคนอ๋อเปิดเสียเงิน1,000เลยเหรอ วาย อุ้ยได้มีดโอ้ยได้มีดมาเวล3เลยเหรอ มันโหดเกินอะไรได้วะเนี่ย โอเคกลับสู่โลกภาย กลับสู่โลก เดิมนะครับนะฮะโอเค ยี่เราตีแล้วเราฟาร์มพวก monster เราจะได้ของสุ่มมาเหมือนกับลง dungeon นะครับใช่มันคือ dungeon นั่นแหละครับผมนะฮะ ไม่แก่อุ้ยแต่ว่าหน้าเกมมันดูสวยดีนะเฮ้ยแต่มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะไม่รู้คลิปเองหรือเปล่า แล้วกันโอเคเรียกร้องกันแล้วกัน <laughs> บึ้มอะไรอ่ะเอ้ากูกลายเป็นรูปเอาไอ้กูคิดว่ากูกลายเป็นเฟส อุ้ยอะไรอ่ะได้อะไรโอเคครับเรามาใช้มีดใหม่ดีกว่าครับ เราได้ของมานะฮะคืออันนี้ครับคือเราใช้มานะฮะใช้ไปแล้วโจมตี30เหรออันนี้โจมตี35อันนี้โจมตี39ใช่ไหม35 30 30 30ว้าวมีกันอยู่826 บาทเอ้ย quest นี่คือ quest อะไรอะเรียกร้องอ๋อรับของที่ได้อ๋อไม่ใช่รับของนี่ว่า เป็นการรับ quest นะฮะนี่เรียกร้องก็คือสมบัติ อุ้ยได้เกาะมาด้วย ว้าว อันนี้อะไรหัวใจขึ้นอะไรเนี่ย ยืนยันรับรางวัลเหรอตกลง อะไรอ่ะความต้องการชื่นชมเกมเข้าร่วมกลุ่ม ทุกศูนย์อ๋อ ต้อง กดใจกดไลค์ให้เหรอเนี่ยโอ้ย โอเคครับเราไปดูของดีกว่าครับว่าวิติดตั้งชุดเกราะเลยเฮ้ยขายของได้ด้วย ใช่ป่าวะเฮ้ยขายได้จริงด้วยทุกคน นี่1,200เอ้ย1,200อย่าเพิ่งขายดีกว่าครับโอเค เรามีเลือดอยู่ประมาณ233นะฮะเอ้ยข้างหน้าเรามี quest ด้วยทุกคน โอ้ยเราไปดู quest กันดีกว่าครับ ผมคิดว่ามันเดินตั้ง700 เมตรนะฮะผม อุ้ยดู700 เมตรเลยเหรอโคตรไกล โอเคเก็บดาบไปเอาขึ้นมาก็ได้ <laughs> เดี๋ยวโดนโจมตีนะฮะ ไม่ให้เราทำอะไรอะ โจมตีสู้กับงู5ตัวเหรอ นี่แน่นี่แน่โอ้โหดาบโคตรกาก แม่ก็กากอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ดาบกากหรือกูกากกันแน่นี่อะไรอ่ะ พลังแห่งสายฟ้าอุ๊ยอะไรอ่ะ ลุมเหรอลุมเหรอแม่ต่อยลุมเลยต่อยลุมต่อยลุม3ตัวเลยต่อยลุม3ตัวเลยนี่แน่นี่แน่ ต่อยลุม3ตัวเลย อุ้ยเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน ตายซะอุ้ยถ้าเราเลือดลดถ้าเรากินอาหารจะเป็นไง ผมอยากรู้จังถ้าเรากินอาหารจะเป็นไงนะ มันทำอะไรได้ไอเทมพิเศษเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะมันลุมได้ไงอุ้ยหนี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 เลยหนีเลยหนีเลย พร้อมกับปล่อย skill R ปุ๊บปึ้ม แล้ว skill E ตายหาหมด อ่ะปุ๊บเดินหนีก่อนฟับ โอเค กูมีท่าทางนะฮะ ปุ๊บปึ้มอุ้ยโอเคช่างมันไปละ โอเคเรียกร้อง ข้างหน้าเรามีเพื่อนอยู่นะ อะไรอ่ะปกป้องฟาร์ม dungeon โอ้พระเจ้ามีฟาร์ม dungeon ด้วยทุกคนโอเคครับผมเข้า dungeon ดีกว่า โอ้ยเพื่อนที่นี่มันอะไรไม่มีเพื่อนเวล5ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับเปิดไมค์ได้เปล่า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีครับ สาวสวัสดีครับ โหท่าพี่สาวดูเกย์มากโอเคไปดิ <laughs> อุ้ย โอ้ดาบที่เราได้ก็คือดาบอันนี้ ให้ เราฟาร์มได้ดาบ 1.99% โคตรสุดยอดนะครับผมเพราะว่าโดรามานะฮะโดรามาแน่ๆ เฮ้ย อะไรอ่ะเอาด่าเอาชื่อเดิมนี่ว่าแม่ อะไร เคสเซน โคบอะใช่ปะ เคสเซนโคบปะ ได้เคสเซนโคบโอ้โห ชื่อเดิมเนี่ยฮะ ชื่อด่านเหรอชื่อเมืองว่างั้น เออน่าจะเป็นชื่อเมืองปะ คุณกำลังจะทำโอ้อ๋อ โลก teleport จะ teleport ทำไมวะมันก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ แม่ปะโถผมว่า map ที่ทำมาดีนะ พวกเรานั้นโจมตีผู้เอ้ยเขาฮะ โอ้คุณมาช่วยฉันเหรอ จะโปรดปกป้องลูกธนูของฉันฮะลูกธนู ยังไงวะปกป้องลูกธนู เนี่ยลูกธนูนี่นะ เนี่ยลูกธนู อ๋อนกพวกนี้อีกาแรงๆพวกนี้นะ ปรับพลังพิเศษตี ตีตีตีเหยียบบนนกตีบนนกเลยนี่ผมเทพพอผมเทพพอ เหยียบบนนกเลยเทพพอผมเกมที่มันนะผมว่า อุ้ยอุ้ยวิ่ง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 เก็บของเก็บของก่อน ตายซะแม่ หมดยัง ปกป้องอ๋อปกป้องหุ่นไล่กา แล้วมันจบยังอ่ะ อ๋อตัวเหลืออีก9ตัวนะครับ อุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พลาด ได้ไงวะโอ้โถ นี่แหละอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะน่ากลัวจังเลย นี่แน่ อุ้ยตีผิดทางปะโถแม่ง โอ้โหเยอะเหลือเกินโอ้ย เอาตีผิดทาง โอ้โหตีผิดทางบ่อยเหลือเกินโอ้โห นี่ นี่โอเค อุ้ยเป็นเกมฟันที่ มันสนุกนะมันนะคือผมเล่นตัวนี้ผมพูดเลยว่าเกมนี้มันนะ นี่เข้ามาครั้งแรกเลยนะคือแบบเจอปุ๊บเข้ามาอัดเอ้ยอย่ามาโจมตีชิดดี้ที่ดิฉันคุมแล้วนะจ๊ะ ส่งท่าไปเลยตายซะดาบกูก็กากจังเลยขนาดเป็นหนึ่งขนาดเป็นระดับหายากนะเนี่ย 1.99 แม่สวัสดีจ้างูจ๋า งูหรือพญานาคกันแน่แล้วต้องจุดธูปแล้วจุดธูปแล้วขอหวยไม่ใช่ บ้าไปแล้วเตะจนตาแตกไปเลยครับผู้ชม เหนื่อยเลยเฮ้ยบอสโอ้โหบอสนี่น่าจะโดนอุ้ยแต่เอฟเฟกต์มันสวยมากคุณทำนี่น่าจะพอจะพัฒนาเกมได้เรื่อยๆอยู่นะเนี่ยแบบนี้ผมต้องอยากให้ทุกคนนั้นได้เล่นเกมนี้เยอะนะฮะ ผมอยากเห็นเกมนี้พัฒนาฮะ เฮ้ยพัดลมกูเฮ้ยพัดลมอย่าเพิ่งพังกูร้อน แม่เล่นเกมไปด้วยก็หวาดเสียวไปด้วยเสียงพัดลมพุ่งไปหน้ากู เป็นไงเจอพลัง skill R กูเข้าไป ปั๊บหันหน้ากลับปล่อยปุ๊บเอาไอ้เหี้ยไม่ทันโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ตีแบบชิวๆเลยครับ ผมอยากรู้จะมีของอะไร drop เอ่ย มีปะไม่มีมีหรือไม่มี หมดยังอ่ะจบแล้ว โอเค เราเลือกกล่องม่วงตัวแรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเลือกกล่องสมบัติปั๊บ อุ้ย ได้อะไรอ่ะ อุ้ยเสื้อเดินทางระดับ2ทุกคนติดตั้งเลย เสื้อเขียวไปด้วย โอเคครับเล่นอีกครั้งก่อนไม่เอาครับ โอเค เหงื่อแตกเลยเอาเลยครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบหรือว่ายังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะก็ อย่าลืมแชร์ช่องผมมาทางออนไลน์เยอะๆนะครับทุกที่ทั่วทุกแดนนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะก็อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยนะครับผมนะครับสนับสนุนผมก็ดีเหมือนกันนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามกันมาด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บบัว